ลุงบอกว่าข้อยไปถ่าอยู่รถเด้อว่าซั่นว่า เบิ่งอะทุกคนปล่อยให้ป้าปุ๋ยอยู่ในป่าผู้เดียว เบิ่งแหน่บ่มีคนเลยเด้นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับป้าปุ๋ยอีกแล้วค่ะป้าปุ๋ยก็สิพามาเก็บเห็ดคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ เห็ดก็กำลังออก อาจจะเป็นรอบสุดท้ายค่ะเห็ดผึ้งเกาลัดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็จะเข้าหน้าหนาว แต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่ค่ะ ก็เบิ่งสภาพป่าค่ะ ป้าปุ๋ยก็ย้านอยู่เด้นี่บ่แม่นบ่ย้านมาเก็บเห็ดคนเดียวนี่ มีป้าปุ๋ยผู้เดียวอีหลีอยู่ในนี่ เบิ่งสภาพป่าค่ะ เป็นห่วงป้าปุ๋ยบ่ค่ะทุกคน ใจมันรักเนาะค่ะเนาะ ฮกปานใดก็ต้อง เข้ามาเก็บค่ะ เพราะว่าใจรักในการเก็บเห็ดเนาะค่ะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าปุ๋ยเนี่ยเด้อค่ะเด้อฮกอีหลีค่ะฮกกว่าป่าที่ป้าปุ๋ยไปเก็บ อยู่บ้าน มิกเลิฟอีสานเนาะค่ะเนาะฮกอีหลีทั้งนี้ เนาะ มาค่ะตามป้าปุ๋ยมา เจอแล้วค่ะ จ้าผู้ใดมาเตะสัตว์ห้อยสัตว์มาเตะที่ใดบุค่ะดอกงามๆสองดอก ดอกหนึ่งค่ะ แต่ว่าปลาหกขนาดเด้อค่ะเด้อ ดอกงามๆอยู่ค่ะ เอ๊ะป้าปุ๋ยเห็นอยู่แวบๆไปทางใดล่ะ โอ้นี่ข้างตะกร้าป้าปุ๋ยนี่บ่ได้ นี่กำลังเกิดค่ะ เห็ดกำลังขึ้นก็มีค่ะ เฒ่าก็มีกำลังขึ้นก็มี ดอกพอปานกลางก็มีค่ะ หาค่ะหาเดี๋ยวมันก็ ออกอยู่นี่ล่ะ เห็นดอกหนึ่งแล้วก็ต้องมีดอกที่สองดอกที่สามค่ะ พี่หาเอา เบิ่งดอกนี่ค่ะทุกคน ป๊าด ยังงามเลย นี่ค่ะ ขาแมงเลยจักหน่อย เดี๋ยวป้าปุ๋ยตัดขากัน โอ้ย เบิ่งแน่ทุกคน ผู้ใดสิไปเห็นล่ะ อยู่แบบนี้เนาะ โอ้ย แต่ว่างามอยู่ค่ะ หาค่ะ หา มันต้องมีหมู่ อยู่ใกล้ๆ กัน โอ้ยเนาะ เห็ดเอ้ย เจ้าก็บ่ขึ้นดอก สีแปลกๆ แน่เนาะ สีเดียวกันกับใบไม้ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง กำลังขึ้นตัวนี้ โอ้ สิบ่ได้นั่งหาวนเอาอยู่หม่องนี้บ่วะ นี่ค่ะ สามดอกกำลังน่ากิน เดี๋ยวป้าปุ๋ยสิวนหาอยู่นี่ล่ะค่ะ ได้สามดอกแค่นี้ค่ะ ฝนกำลังเริ่มตกแล้วค่ะบัดนี้ โอ้ย ตายซื่อๆ อยากเก็บเห็ดก็อยากเก็บ ฝนก็ตกแล้ว ได้สามดอกน้อยๆ เนี่ยค่ะ ดอกกำลังพอค้ำเลย โอ้ย โอ้ย เบิ่งขาเห็ดค่ะ ดอกงามขนาด แต่ว่าไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็งามค่ะ ไปคือกันค่ะ ดอกพุ้นก็แฮงงามค่ะทุกคน โอ้ เบิ่งแน่ โอ้ย ไปแล้วค่ะ ดอกนี้ก็ได้ เบิ่งดอกนี้ค่ะ ก็จะเริ่มเน่าแล้วค่ะ ตาป้าปุ๋ยก็สอดส่ายหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งสภาพ โอ้ยเนาะ โอ้ย ย่างจนว่าขาลากค่ะ มาเจอดอกหนึ่งผัดเฒ่าจ้อย เฒ่าแล้ว ว่าแม่นเฒ่าค่ะ มันกินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันเป็น โอ้ย โดนๆ ค่อยเจอดอกหนึ่งค่ะ เป็นจั่งใดแน่บุ ดอกนี้ก็ได้ ขายาวๆ แต่ว่ากินได้อยู่ค่ะ สวยอยู่ โอ้ย เบิ่งดอกนี้ค่ะทุกคน กินได้อยู่ค่ะ มันได้เฒ่าเนาะ อู้ งามขนาด เจออีกแล้วค่ะ ดอกนี้สวยค่ะ สวยสวย ตะกร้าที่สองก็ได้เท่านี้แล้วค่ะ ย่างตั้งบักโดน บ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง มันฮกหลาย ป้าปุ๋ยก็เลยบ่ถ่ายค่ะ หม่นเข้าไปเนาะ ซั่วสิได้แต่ละดอก โอ้ เบิ่งดอกนี่ค่ะทุกคน เบิ่งสิเอาได้บ่ กำลังงามเลยค่ะ อู้ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ กำลังกินเลยค่ะดอกนี้ หาค่ะ หา นี่ล่ะ ป้าปุ๋ยเห็นดอกนี่ล่ะ ป้าปุ๋ยก็เลยย่างมา อู้ มีอีกดอกหนึ่ง เจอแล้วค่ะ นี่ดอกเล็กๆ โอ้ อันนี้กำลังขึ้น คือสิบ่ใหญ่แล้วล่ะ มือป้าปุ๋ยไปต้องมันแล้ว เอ้า คือสีงามแท้เห็ดป่านี่แหม โอ้ ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นค่ะ กำลังพอกิน หาค่ะ หา หา โอ้ เสียงค่ายทหารยิงปืน โอ้ จังจุดประทัดนี่แหละ เจออีกแล้วค่ะ สองดอก อ๋อ ป่านี่มีแต่ดอกน้อยๆ น้องก็ขึ้นดีนะฮะ สองดอกค่ะ สี่ดอกน้อยๆ ค่ะ กำลังน่ากิน ดอกนี่ไหม อู้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ค่ะดอกนี้ ป้าปุ๋ยจะไปเลาะสปอร์มันออกเนาะค่ะเนาะ เอา ป่ากำลังขึ้นก็กำลังขึ้นค่ะ ดอกน้อยๆ เอา ได้ดอกน้อยก็เอาค่ะ ดอกน้อยดอกบานก็เอา ว่าแต่มันได้ นี่อีกดอกหนึ่ง ป้าปุ๋ยสิเก็บไว้นี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอาตะกร้าอยู่ไสบุ ตะกร้าก็ได้วางไว้ทั่ว ย่างหาเห็ดค่ะ วางตะกร้าไว้ทั่ว นี่อีกสองดอก สองดอกสวยๆ เลยค่ะ โอ้ กลุ่มนี้มีแต่ดอกน้อยๆ น่าฮัก น่าฮัก หากะหา สิมีหลายดอกอยู่ล่ะ นี่เจออีกแล้ว กำลังสวยเลยค่ะ เอ้า เห็ดป่านี่มีแต่ดอกน้อยๆ กำลังตัดกิน กำลังขึ้น เบิ่งค่ะ แดดกำลังออกเลยค่ะเด้อ เจออีกแล้ว มีแต่ดอกน้อยๆ ตาฮัก ตาฮัก กำลังขึ้นค่ะ เห็ดป่านี่ เห็ดป่านี่แหมค่ะ มีแต่สวยๆ เบิ่งดอกนี่ค่ะ ดูดอกนี้ เบิ่งค่ะ โอ้ย เบิ่งนะ เบิ่งค่ะ ห่วย โอ้ เป็นดอกหนึ่งค่ะ เห็นแล้วดอกหนึ่ง เสียงบ่แม่นเสียงหยังเด้อค่ะ เสียงจรวด เขาซ้อมรบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่ใกล้ค่ายทหาร <laughs> เสียงอันจรวดค่ะ แล่นขวมหัวป้าปุ๋ยไปนี่แหละ นี่อีกดอกหนึ่งน้อยๆ ค่ะ นั่นล่ะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังออกตัวนี้แม่ อีกดอกหนึ่ง อ๋อ ป้าปุ๋ยก็สินั่งเอาอยู่นี่แหละค่ะ เอากะต่าก่อน อยู่ใส่ลูกตะกร้าก็ได้ เก็บกองไว้ กองไว้ นี่ดอกหนึ่งค่ะ เอา กลุ่มนี้ที่ได้ค่ะ กำลังดอกกำลังงามๆ ทั้งนั้นเลย ขายาวๆ กำลังน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เบิ่งดอกเห็ด โอ้ เป็นหนอนค่ะ ตัดออกหลายๆ โลด อู้ เบิ่งดอกนี่ค่ะ แฮงสวยเลย ค่ะ เป็นนอน ตัดออกหลายๆ นั่นค่ะ โอ้ เป็นนอน ได้อยู่ค่ะ โอ้ย โอ้ย ดอกนี้บ่ได้จ้อย ดอกใหญ่กว่าหมู่ ดอกงามกว่าหมู่ บ่ได้จ้อย เนี่ยค่ะ ที่ป้าปุ๋ยได้ เดี๋ยวไปตัดอีกกองหนึ่งค่ะ ป้าปุ๋ยเก็บไว้อีกกองหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ได้เลย เท่านี้แหละ จะเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้ว <laughs> ต้องสายตะกร้าป้าปุ๋ย <laughs> สายตะกร้า เบิ่งค่ะ ให้ทั้งดอกเฒ่าดอกน้อย นี่ค่ะ กองหนึ่ง อู้ เบิ่งดอกนี่ค่ะ เบิ่ง <laughs> ตาฮักแท้ อ้าว เป็นแมงขาก็ได้ ป่านี่ อัน เฟิร์นมันบ่หนาค่ะ มันก็เลยห้องก็ออกคือใดบุ เบิ่งดอกน้อยๆ น้อยๆก็เอาค่ะ แกงแซ่บดอกน้อยๆนี่ แกงสดๆ แซ่บขนาด ใส่ใบยะนาง มื้อแลงนี่แหละสิไปแกง ได้หน่อไม้มาจากบ้านพร้อม ใส่หน่อไม้ไปแหน่จักหน่อย โอ้ย คือสิแซ่บ ได้หน่อไม้มาจากเมืองไทยค่ะ <laughs> กลุ่มนี้ที่ได้ค่ะ มีแต่ดอกท่อกันหมดเลย มีแต่ดอกกำลังเป็นตากินค่ะ โอ้ ได้หลาย ขึ้นมาแหน่จักหน่อยแล้วค่ะ ได้อยู่หม่องนี้เนาะ โอ้ ถ้าเจอเป็นป่าแบบนี้เนาะ โอ้ย แป๊บเดียวป้าปุ๋ยก็ได้เต็มกะต่านี่เด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ เห็ดที่เก็บมาได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ บ่หลายค่ะ บ่หลายปานใด ดอกนี้ค่ะ โอ้ สะออนหลายดอกนี้ แข็งปังเลย เบิ่งค่ะ แน่นปังเลยค่ะดอกนี้ อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้งขาลายค่ะ ดอกใหญ่ เสียงลุงบ๊อบไอ ดอกนี้ค่ะ น่ารัก น่ารักดอกนี้ เห็นแค่สองดอกค่ะ ได้แค่สองดอกเนาะ นี่สองดอกนี่คู่กันค่ะ อยู่ใกล้ๆ กันเนาะ